โลโก้เนี่ยมันคือสิ่งที่แสดงตัวตนของเรา สิ่งที่แสดงธุรกิจการค้าของเรา หรือแสดงถึงสิ่งที่เราขาย นั่นก็คือตัวสินค้า เพราะฉะนั้นเนี่ย โลโก้เนี่ยนะครับในทางฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยเราจะมอง 2 ประเด็น 1 ก็คือ ตำแหน่งติดตั้งโลโก้ ซึ่งตำแหน่งติดตั้งโลโก้เนี้ยมันจะต้องเป็นตำแหน่งที่คนเห็นได้ชัด นะครับ และป้ายโลโก้ต้องสะอาด สอง ก็คือรูปของโลโก้ เพราะรูปโลโก้เนี้ยมันจะต้องแสดงถึงธุรกิจของเรา แสดงถึงตัวตนของเรา หรือแสดงถึงสินค้าของเราที่ชัดเจน คนเห็นและเข้าใจง่ายเลยว่าเรานำเสนออะไร นะครับ อันนี้คือ 2 ประเด็นหลักๆนะ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบโลโก้นะครับ ว่าการออกแบบโลโก้เนี้ยเราจำเป็นจะต้องมองอะไรบ้าง เราจะต้องไปดูธุรกิจของเราว่าเรา ธุรกิจของเราเป็นแบบไหน สินค้าของเราเป็นแบบไหน แล้วเราเอาตัวนั้นอะ มา ทำเป็นโลโก้ ทีนี้โลโก้เนี้ยนะไม่ว่าจะเป็น มีกรอบหรือไม่มีกรอบก็ตามเนี่ยนะคือการมีกรอบของโลโก้เนี่ยแสดงถึงข้อจำกัด แสดงถึงขอบเขตในการทำงาน หรือขอบเขตในธุรกิจ การไม่มีกรอบเลยก็คือการแสดงถึงการ ไม่มีขอบเขตในการทำงาน ไม่มีขอบเขตในการค้าขาย นะแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าพวกนี้จะเอฟเฟก กับลูกน้องของเรา เพราะว่าบางครั้งถ้าการไม่มีกรอบเลยเนี่ยมันจะทำให้การทำงานน่ะไร้กฎเกณฑ์ไร้กรอบ บางทีอาจจะนำมาซึ่งปัญหาได้ เพราะฉะนั้นในมุมผมเนี่ยผมเน้น ว่าทำโลโก้ให้มีกรอบหน่อย แต่จะเป็นกรอบปิดหรือกรอบเปิดก็ได้อันนี้ไม่มีปัญหา นะหรือไม่มีกรอบแต่เราจะมีโครงของรูปแล้วเนี่ยอย่างน้อย เวลาเรา วางภาพของโลโก้เนี่ย ตรงจุดศูนย์กลางเนี่ยจะต้องไม่เป็นพื้นที่ว่าง นะครับเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่จุดศูนย์กลางเป็นพื้นที่ว่างเนี่ยมันแสดงถึงความไม่แน่ไม่นอน ส่วนการใช้สีเนี่ยนะครับบางคนก็ใช้สีตามดวงของเจ้าของธุรกิจ นะเนี่ยผมแนะนำให้ใช้สีตามลักษณะของธุรกิจการค้า เช่น ถ้าเป็นร้านอาหาร นะร้านอาหารจัดเป็นธาตุไฟ เพราะฉะนั้นสีของโลโก้อาจจะเป็นสีแดงที่เป็นธาตุไฟก็ได้ สีเขียวที่เป็นธาตุไม้ที่เป็นเชื้อเพลิงมาเกิดไฟก็ได้นะธุรกิจที่ปรึกษา แล้วก็ธาตุน้ำ บางครั้งเป็นธาตุทองด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้น สามารถใช้สีเขียว สีฟ้า สีขาว สีเงินเงิน สีทองทอง พวกนี้ได้หมดนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการใช้สี นะครับ